เท่าไหร่คุณแม่
เอาคุณพ่อเท่าไหร่
สาม
14 วีค
3 เดือน 3 เดือนกว่าๆครับ14 วีค3 เดือน เนาะ3 เดือนกว่า
ใช่ค่ะ 14 วีค
3 เดือนเข้าเดือนสี่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ โชคดีมากค่ะเอ๊ะไม่ค่อยแพ้ท้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแค่ตามอาการนิดๆหน่อยๆช่วงประมาณวีคที่6ถึงวีคที่9ก็คือจะมีขมปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าก็นอนเยอะอะไรประมาณเงี้ยค่ะแต่ว่าอาเจียนเนี่ยโชคดีมากที่เขาไม่อาเจียนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอจะมีแรงแบบออกมาทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยค่ะถือว่าโชคดี
คือผมไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่า เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาไม่อาเจียนใช่ไหมผมก็ไม่อาเจียนแต่พอเขาอยากกินผมก็อยากกินคือพอเขากินบ่อยผมก็กินบ่อย คือเขากินเยอะหรือว่าอะไรที่เราไม่เคยกินเนี่ยครับอย่างเช่นพวกผลไม้ดองของอะไร
ผลไม้แห้ง
ผลไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือแย่งกินแย่งแม่กิน
เมื่อก่อนเนี่ยเดินเนี่ยไม่เคยหางตายนะแต่เดี๋ยวนี้ถึงขั้นไปซื้อเองเลย แล้วก็บอกว่า
แอบไปซื้อเอง
เอามาอ้างว่าเอามาให้เขาแต่ก็กินหมดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะทานบ่อยครับ ทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม จน มีวันนึงเขาดึงขนมออกไปจากมือผมอ่ะแล้วบอกว่าพี่ธันหยุดกินได้แล้วนะเพราะเดี๋ยวต้องทำงานนะเดี๋ยวมันอ้วน
ก็คือ
คือเราอ่ะไม่รู้ตัวเลยคือนั่งอ่านบทไปก็กินกินกินคือกินแบบกินเยอะครับ
เหมือนขโมยซีนอ่ะเหมือนแบบเราเหมือนเราแบบอยากกินนู่นกินนี่พี่แอนเขาก็กินด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็แปลกเหมือนกันเพราะเราไม่คิดว่าเหมือนแบบ
อืม อืม
คือเขาไม่ได้ท้องอ่ะคือทางร่างกายแล้วคือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ แปลกดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
แปลกดีไป
ย้อนกลับไปวันที่
นี่ค่ะเดินเดินหน้านิดนึงค่ะ
ว่ามีน้องนิดนึงค่ะ
moment แรกที่ทราบข่าว
moment
moment
คือ เราเขาเรียกอะไรเราเหมือนเราตั้งใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
เราอยากจะคือถ้าเป็นไปได้ครับตอนแรกคือเราอยากจะให้มีทันปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ตั้งใจด้วยปฏิบัติด้วย <laughs> ก็คือตั้งใจทุกอย่าง ก็อยากให้เขาทันปีนี้อะไรเงี้ยครับแล้วพอวันแรกที่ทราบว่าเฮ้ยเหมือนกับเขามาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็ผมก็ดีใจมากนะแต่ว่าวันแรกที่
วันแรกที่ตรวจเหมื
ทราบเนี่ยผมมันไม่อยู่
อนเอ๊กอะไม่เชื่อว่าคือมาเพราะว่าเหมือนพอเราตั้งใจเราก็จะตรวจก่อนประจำเดือนขาดใช่ไหมคะหนูว่าตรวจก่อนประจำเดือนประมาณ3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนมันขึ้นแบบบางมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มั่นใจเลยว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เอาให้พี่ตันดูเขาก็จะออกไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบ เหมือนแบบน้องเดี๋ยวพี่จะดูแลเองนะอย่างเงี้ยเหมือนแบบคือเขามั่นใจแล้วว่าคือมาแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือพอพี่ตันมั่นใจเอ้ก็เริ่มมั่นใจ
ว่าครับ ทำน้ำเลยครับ
<laughs>
ถ้าจะพูดนานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะค่ะเอามั่นใจว่ามาเออ
ค่ะ ใช่
อันนี้ธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติครับ ก็แต่ว่าอยู่ในการดูแลของคุณหมอ
ของคุณหมอค่ะ
ฮะเพราะว่าของเอกเนี่ยเขาจะมีปัญหานิดนึงเรื่องข
อืม
องไข่ตกใช่ไหมครับเรื่องของรังไข่อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ค่ะก็มี
แล้วก็มียาจีนที่เพื่อนเขาให้มาอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอ ที่โรงพยาบาลวิชยุทธนะคะเขาคอยดูแลอยู่เพราะว่าเอ๊ะก็จะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็คุณหมอก็จะต้องช่วยเขาเรียกอะไรทานให้เราทานยาเร่งไข่แล้วก็ช่วยนับวันอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็รวมๆแล้วก็ธรรมชาติ
ทราบเพศหรือยังคะ
<laughs> ยังไม่ทราบค่ะก็เอ๊ะเพิ่งตรวจฮาร์โมนีไปค่ะเป็นการตรวจโครโมโซมใช่ไหมคะก็เพิ่งตรวจไปเมื่อวันศุกร์ค่ะตอนนี้ก็ยังรอผลอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใจลุ้นไหมคะว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผมได้หมด ผมบอกเขาตลอดว่าจริงๆอ่ะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าขอให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์อะไรเงี้ยเลี้ยงง่ายๆคือลูกเราอ่ะผู้หญิงผู้ชายได้หมด อะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ
ดูแลยังไงบ้าง
พี่ตัน คือ พูดไม่ถูกเลยค่ะคือเหมือนเขาก็จะเป็นคนแบบพูดน้อยตั้งแต่ตอนแรกที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันนี้ที่พอเหมือนแบบ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเหมือนเราก็ มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งเอ๊ะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันประหลาดใจมากอย่างเงี้ยค่ะก็มีวันหนึ่งเอ๊ะก็คุยกับพี่ตันว่าพี่ตันคือขอบคุณมากนะที่พี่ตันเหมือนแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็แปลกใจ ว่าทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปมากอะไรเงี้ย
แปลกใจเลยอ่ะ
แปลกใจถึงขั้นแปลกใจขอบคุณนะพี่ตันแบบพี่ตันเป็นคนดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคืออย่างของเอกใช่ปะคะ เอกอะต้องหยุดงานในวงการอย่างเรื่องละครอะไรเงี้ยเราก็ต้องหยุดอะไรเงี้ยใช่ปะคะรู้ความรู้สึกเอกคือเหมือนมันเปลี่ยนเพิ่งตรวจไปเมื่อวันศุกร์ค่ะตอนนี้ก็ยังรอผลอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใจลุ้นไหมคะว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผมได้หมด ผมบอกเขาตลอดว่าจริงๆอ่ะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าขอให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์อะไรเงี้ยเลี้ยงง่ายๆคือลูกเราอ่ะผู้หญิงผู้ชายได้หมด อะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ
ดูแลยังไงบ้าง
พี่ตันคือ พูดไม่ถูกเลยค่ะคือเหมือนเขาก็จะเป็นคนแบบพูดน้อยตั้งแต่ตอนแรกที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันนี้ที่พอเหมือนแบบ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเหมือนเราก็ มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งเอ๊ะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันประหลาดใจมากอย่างเงี้ยค่ะก็มีวันหนึ่งเอ๊ะก็คุยกับพี่ตันว่าพี่ตันคือขอบคุณมากนะที่พี่ตันเหมือนแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ แปลกใจ ว่าทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปมากอะไรเงี้ย
แปลกใจเลยอ่ะ
แปลกใจถึงขั้นแปลกใจเออขอบคุณนะพี่ดำแบบพี่ดำเป็นคนดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคืออย่างของเอกใช่ปะคะ เอกอะต้องหยุดงานในวงการอย่างเรื่องละครอะไรเงี้ยเราก็ต้องหยุดอะไรเงี้ยใช่ปะคะรู้ความรู้สึกเอกคือเหมือนมันเปลี่ยนมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็ตกลงกันว่า พี่กัปตันเขาจะคอยดูแลเรื่องงานนอกบ้านเราไม่ต้องทำนะแล้วเดี๋ยวเราแบบดูแลบ้านที่ดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงวันเนี้ยที่เหมือนพอเราไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาช่วยเรางานบ้านต่างๆเขาก็มาช่วยเราอีกอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาทำงานกลับมาดึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบบางทีหนูยังไม่ได้ล้างจานอะไรเงี้ยเขาก็ล้างให้หรือแบบเก็บบ้านให้ในส่วนที่แบบบางทีเราพลาดไปเพราะเหมือนเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยดูแลเหมือนตอนเช้าจะออกไปข้างนอกก็ทำอาหารให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบ มันเกินความคาดหวังของเรา
ตอนนี้คืออยู่สองคนด้วยใช่ไหมคะ
มากเลย ค่ะก็อยู่กันสองคน
อันนี้
ความรู้สึกแบบพอจะได้เป็นพ่อคนแม่คน
มันเหมือนกับเรา เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนมันมองย้อนกลับไปเลยว่าวันตอนเราเด็กๆเราโตมาพ่อแม่กว่าเขาที่จะดูแลเราโตมาได้เป็นคือทุกอย่างมันมาหมดเพราะแค่เรารู้ว่าเขาเริ่มมาเนี่ย เรายังต้องรู้สึกเราต้องดูแลเราต้องอะไรทุกอย่าง คิดต่างๆนานาเรื่อง step ต่อไปเวลาเขาโตเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ ย้อนกลับไปถึงเรื่องพ่อแม่เลยว่ากว่าเราจะโตมาได้มันลำบากมาก ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นภาระความรับผิดชอบที่มันยิ่งใหญ่มากคำว่าพ่อว่าแม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มันไม่ใช่ว่าให้เขาแค่เกิดมาแต่มันต้องหลายๆอย่างแล้วมันต้องดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็ แต่ว่าคือให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นน่ะเรามีหน้าที่ที่จะปลูกฝังในสิ่งที่ดีให้กับเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาต้องเป็นคนเลือกชีวิตเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีวางแผนอนาคตยังไงบ้างคะให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบไปถึงไหนบ้างแล้ว
ไม่เนาะเรา
ตอนนี้ขอแค่ให้เขาแบบสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยก่อน
ไม่ได้ ขอให้เขาปลอดภัย
ตอนนี้ก็คงทีละ step อะครับ เดี๋ยวคงจะต้องต่อสู้กันอีกเยอะระหว่างพ่อแม่เนี่ยเรื่องแบบระหว่างกว่าเขาจะโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรื่องต่างๆแต่
อืม
ถ้าสำหรับเอ้คือเหมือน เวลาเหมือนแบบสมมติในละครหรืออะไรที่แบบโอ๊ยรู้ว่าท้องแล้วดีใจน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเอกอ่ะมันยังไม่ไปถึงตรงนั้นเลยเพราะว่า มันมีแต่ความรู้สึกห่วงอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะปลอดภัยไหมน้องโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทุกขั้นตอนเลยในทุกครั้งที่ไปหาหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ก็เคยพาเพื่อนไปนะเพื่อนยังดูดีใจกว่าเราเลยคือเหมือนแบบเรามีแต่ความห่วงอะเนาะจนกว่าเราจะทราบแน่ๆว่าเขาออกมาแล้วเขาปลอดภัยจริงๆถึงจุดนั้นละมั้งที่เราอาจจะแบบดีใจกว่าดีใจแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้วางแผนคลอดธรรมชาติไหมคะหรือว่า
น่าจะผ่าค่ะ
เขาอาจจะ
เพราะว่าเอ้ตัวเล็กด้วย
ใช่เพราะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของแผนที่จะต้องหยุดงานอะไรด้วยครับแล้วก็จะดูว่าเขาก็คงขี้กลัวด้วยงั้นอาจจะเขาผ่าดีกว่า ให้คุณหมอดูแลอะไรเงี้ยครับ
พี่กัปตันอยากมีสักกี่คนคะพี่
ถ้าตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากมี3 คน แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเอาคนเดียวให้
เอาคนเดียวให้รอดก่อน
<laughs> เขาแบบโอเคก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าคุยกันก็อยากให้เขามีเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คงต้องดูอีกทีอะครับแต่ว่าค่อยๆทีละ step ดีกว่า
เอก